สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะซาจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ในการฝึกให้ลูกนะคะ ชื่นชอบภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เทคนิคข้อแรกเลยก็คือการที่เราต้องตั้งเป้าหมายให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านนะคะ เพราะว่า สำหรับบางคนนะคะก็คือตั้งเป้าหมายสูงเกินไป เช่น อยากให้ลูกพูดภาษาอังกฤษโปรพูดภาษาอังกฤษได้ตลอดเวลา แต่ว่ามันขัดแย้งกับเวลาของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้มีเวลาคุยกับลูก แล้วก็ลูกไม่ได้เจอฝรั่งที่ไหนไม่มีเวลาคุย เมื่อเราตั้งเป้าหมายสูงเกินพอเราทำไม่ได้แล้วจะเกิดความเครียดค่ะสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ควรตั้งเป้าหมายให้มันสอดคล้องกันนะคะสำหรับซาเองนะคะซาตั้งเป้าหมายว่าอยากให้ลูกนั้นชื่นชอบภาษาอังกฤษ และก็ให้ลูกๆนั้นรู้สึกว่าการพูดภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่อง normal เป็นเรื่องปกตินะคะ และจากความชอบตรงนี้แหละจะทำให้เราสามารถสอนลูก แล้วก็ให้ลูกเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างสนุกค่ะ เทคนิคข้อที่สองนะคะก็คือการสร้างความกล้าพูดให้ลูกนะคะ การที่เราจะให้ลูกกล้าพูดก็คือพ่อแม่ต้องกล้าพูดก่อนค่ะนะคะ และที่สำคัญเวลาเราฝึกลูกให้พูดภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเราควรนะคะ เน้นความเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวัน คือแบบไม่ต้องไม่จำเป็นว่าต้องมานั่งสอนตัวต่อตัวอันนี้พูดไม่ต้องนะคะ แต่ว่าให้พยายามแทรกไปในชีวิตประจำวันค่ะ ให้ลูกนั้นเกิดการเรียนรู้แบบสนุก แล้วก็ลูกจะซึมซับไปได้เองนะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราฝึกพูดภาษาไทยหรือภาษาลายูที่ภาษาแม่ของเราที่เราพูดอยู่ทุกๆวันเนี่ยเราไม่ได้ไปนั่งคิดว่าอะไรคือประธานอะไรคือกริยาหรือ grammar อะไรต่างๆไม่ค่ะ เราสามารถพูดได้จากการที่เราพูดจริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็เราใช้ความเคยชิน แล้วก็สุดสุดท้ายมันจะซึมซับมาเรื่อยๆนี่แหละ การเรียนรู้ภาษาแบบนี้จะสามารถทำให้สมองเนี่ยเรียนรู้ได้นาน แล้วก็เรียนรู้ได้จริงและจะไม่ลืมนะคะ เทคนิคข้อที่สามนะคะคือการสร้างสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศที่ทำให้ลูกนั้นพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ อย่างเช่นหลายๆครอบครัวเลยก็คือบรรยากาศอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีต่างชาติเลยนะคะ ไม่ได้มีโรงเรียนนานาชาติใกล้บ้านนะคะ แล้วทีนี้ลูกจะพูดภาษาอังกฤษตอนไหน นั่นแหละพ่อแม่ต้องคุยกับลูกค่ะ ต้องมีใครสักคนที่คุยกับลูกนะคะ ลูกจะได้ได้ใช้จริงเรียนแล้วได้ใช้จริงนะคะ ก็อย่างเช่นอย่างเวลาดู YouTube ดูทีวีแบบนี้นะคะซาจะพยายามเปิดเป็นภาษาอังกฤษให้กับลูกนะคะ เพราะว่าหลายๆศัพท์เลยหลายๆประโยคเนี่ยลูกจะได้จากการดูการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เวลาเราซื้อของเล่นนะคะ แล้วก็พวกหนังสือต่างๆการ์ดคำศัพท์นะคะ จะพยายามหาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ จะไม่ซื้อเป็นภาษาไทย ก็คือให้เขาได้คุ้นชินกับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การอ่านคำศัพท์อะไรต่างๆ ที่เวลาจะเหมือนการเล่น flashcard นะคะ เหมือนสอนคำต่างๆเนี่ยก็จะให้เขาได้รู้เป็นภาษาอังกฤษนะ ให้เขารู้สึกแบบคุ้นชินทั้งตัวอักษรทั้งเสียงให้เรียนนะคะ ในชีวิตประจำวัน เทคนิคต่อไปนะคะจะเริ่มต้นจากอะไรนะคะ ง่ายๆค่ะ ตามพัฒนาการของลูกเรานะคะ ก็ปกติแล้วนะคะ เด็กๆจะเริ่มพูดได้หลังจากอายุ สอง ขวบขึ้นไปนะ บางคนอาจจะพูดเร็วหรือช้ากว่านี้ อันนี้แล้วแต่เด็กแต่ละคนเลยนะคะ ในส่วนของก่อนอายุ สอง ขวบเนี่ย เวลาคุณพ่อคุณแม่พูดคำศัพท์ต่างๆนะ พยายามสอนคำศัพท์นะ ถึงแม้ว่าเขายังพูดไม่ได้ แต่ว่าเขาจะเริ่มซึมซับ เขาจะเริ่มจำว่าอันนี้เรียกว่าอะไร อันนั้นเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะ ซึ่งเด็กวัยประมาณนี้จะมีสิ่งที่สนใจไม่กี่อย่างค่ะหนึ่งคือเรื่องสีค่ะ อันนี้ง่ายมาก คุณพ่อคุณแม่ไปฝึกได้เลยนะ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร สีชมพู มันมีไม่กี่สีนะคะสองคือสัตว์ค่ะ โชว์รูปสัตว์แล้วก็เรียกดูว่าเป็นอะไรอ่ะสิงโต อะไร lion นะคะ เสือ tiger นะคะ ก็เป็นกิจกรรมให้คุยกับลูกด้วย แล้วก็ได้สอนลูกด้วยนะคะสามก็จะเป็นพวก เอ บี ซี อันนี้สอนเป็นเพลงเลยนะคะ หาเพลงที่เด็กๆชอบมานะคะทำกิจกรรมนะ If you happy and you know then clap your hand อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งซาเอกนะเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เก่งนะคะ ร้องเพลงทีไรก็ผิดคีย์ แต่ว่าพอตั้งแต่มีลูกนะ เราก็แบบว่าต้องคล้อยไปตามลูกอ่ะ พอเริ่ม ลูกเริ่มชอบเพลงแบบนี้ก็ต้องไปค้นหามาว่าเพลงที่เด็กๆชอบนั่นคืออะไรบ้าง ก็ฝึกเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะเขาก็จะได้ซึมซับกับเสียงภาษาอังกฤษไปนะคะ แล้วก็อย่างอื่นนะคะที่สอนได้คือสิ่งของรอบตัวในบ้านเลยนะคะ ว่าอันนี้เรียกว่าอะไร อันนั้นเรียกว่าอะไร ถ้าสิ่งไหนที่เราไม่รู้นะคะ ก็บอกตรงเลยว่าอ่า let me check first นะคะอ่าก็ค่อยไปค้นหาเอา แล้วก็เดี๋ยวนี้นะเทคโนโลยี YouTube ก็มี Google ก็มีก็เปิด Google ตอนนั้นเลยค่ะ แล้วก็ให้ลูกฟังเลยว่าอ่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรแบบนั้นเลยค่ะ เน้นเรียวๆนะ ฝึกปุ๊บใช้ปั๊บนะ วิธีนี้นะคะจะทำให้จำแม่นแล้วก็ไม่ลืมค่ะ